สวัสดีครับจากสวนลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้ครับกับดึกนี้นะ ดึกนี้ก็เป็นวันที่หกเดือนสามนะครับ จับเวลา record นิดหนึ่ง สามทุ่ม สามสิบหกนาทีห้าสิบห้าวินาทีนะครับ
เกือบสี่ทุ่มแล้วเนี่ยแหละ
อ่าดึกแล้วเนี่ย
อืม
กินทุเรียนยามดึกกันบ้างเดี๋ยวระหว่างรอเพื่อนสมาชิกเข้ามานะครับว่า
ไม่บอกพ่อ
ยังไงบ้างนะครับ
เลย พอมีทุเรียนจะมา
อ่า มี จากเพื่อนสมาชิกของเรานะครับวันนี้ก็จากคุณบิวนะจากคุณบิว นะครับ ก้านยาว ก้านยาวจากทางภาคใต้นะครับแล้วก็พวงมณีจาก ภาคตะวันออกนะครับ ทั้งสองลูกนี้มา คนละภาคนะครับสองลูกนี้ตะวันออก ลูกนี้ภาคใต้ครับ จากส่วนของคุณบิวนะครับ ส่วนนี้ส่วนวลัยวันนะครับ วลัยพรนะครับผม แล้วลองกินกันคืนนี้นะครับ เดี๋ยวลองกินกันคืนนี้ว่าจะยังไงดีนะรอเพื่อนสมาชิกกันนิดนึงนะครับ ให้ดูใกล้ๆแบบนี้ ยังไม่ได้แกะดูเลยนะครับแต่ได้กลิ่นละ ได้กลิ่นของพวงมณี ได้กลิ่นของพวงมณีครับ
ลงนี่หอมละ
ดูหอมๆพวงมณีก็จะลูกประมาณนี้นะ
อืมก็โตกว่านี้มันก็โตกว่านี้หน่อยก็มีสามโลก็มีแต่นี่มันลูกนี่มันลูกเล็ก
ลูกประมาณนี้นะ อ่าโตกว่านี้หน่อยก็มี โตก็มีนะ ลุงหมูบอกอ่าลุงบอกลูกนี้ลูกเล็กนะครับพี่สุวรรณสวัสดีครับพี่สุวรรณสวัสดีครับ
อืม
อ่าพี่สุวรรณก็พี่ปลดไข้นะครับอ่า
ลูกเล็ก มันดาม ลูกสามโลประมาณ
อ่า
มันมันดกดกมันก็จะลูกแค่นี้
ตอนนี้มีประมาณเข้ามาประมาณสี่สิบกว่าท่านแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะกินอะไรก่อนดีเนี่ยเราต้องกินก้านยาวก่อนแหละนะ
อืม
เพราะพวงมณีนะครับ character เขาจะเข้มกว่าก้านยาวเยอะ นะครับ พวงมณีเขาจะรสชาติจี๊ดจ๊าดกว่านะครับ พูดถึงเขาเขาจะเข้มกว่านะ ก้านยาวจะออกมันนำนะครับเดี๋ยวเรามากินก้านยาวก่อนเลยนะครับเพื่อไล่ระดับ step level ลุงหมูฝากสวัสดีเพื่อนสมาชิกทุกท่านครับ
ครับสวัสดีครับผมลูกหมูครับเดี๋ยวจะมาดูเนื้อก้านยาวดูเนื้อพวงมณีปีนี้กัน
อ่าใครสนใจปลูก สองสายพันธุ์นี้ มาซื้อได้เลยครับที่สวนลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้อยากจะเล่นใหญ่จัดได้เลยจะก้านยาวต้นใหญ่พวงมณีต้นใหญ่จัดได้เลยครับ ผมพูดเลยนะครับว่าราคาเบาๆเลยนะ เอาเลยครับเดี๋ยวคืนนี้ก็ แกะ ก้านยาวนะครับเดี๋ยวพวงมณีลงก่อนนะ เล่นลูกโตก่อนนะครับอันนี้จากสวนคุณบิวนะครับ
ก้านยาวยังปิงยังไม่หลุดเลยอ๋อหลุดพอดี
หลุดพอดี
ไม่ได้บิดหลุดพอดี
เราจะได้แล้วแหละนะลองดูกันนะครับว่า วันที่หกเดือนสามเดือนมีนานี้นะครับ จะได้กินก้านยาวกันนะครับก็ที่ไหน ร้อนมากครับตอนนี้เราเข้าหน้าร้อนกันแล้วนะผมได้ข่าวจากเพื่อนสมาชิกหลายๆพื้นที่นะครับว่าร้อนมากนะ
ร้อนนี่ร้อนจัด
ร้อนจัดนะนี่ยังไม่เข้าเมษาเลยนะ นี่ยังไม่เข้าเมษาเลยนะครับก็ร้อนนะครับทางทางเมื่อวานผมไปสวนมาเนี่ยก็ ผมบอกเลยนะว่าประมาณสามสองสามสามองศาเลยนะ โอ้ประมาณนี้เลยนะทางทางที่ลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้เราอยู่นะครับร้อนร้อนนะครับแต่ก็ โชคดีว่าเราก็รดน้ำให้กับที่แปลงนะครับที่แปลงทุเรียนก็เรียกว่าสร้างความชุ่มชื้นสร้าง ความชื้นในสัมผัสในอากาศได้มากพอสมควรทำให้ที่แปลงค่อนข้างจะเย็น ในส่วนที่รดน้ำให้กับต้นกล้าพันธุ์นะครับ เป็นไงบ้างครับลุงหมูผ่าชำแหละละ ยากไหม
แหละเยอะ ก็ต้องทำแหละภูฮะกันยาว
ก้านยาวชำแหละผูนะ
อืมความเพิ่งจะสุก
อ่า
ยังยังกรีดไม่ออก
ยังกรีดไม่ออกเพิ่งจะสุกโอ้ตอนนี้เรามีเพื่อนสมาชิกเป็นร้อยแล้วครับลุงหมู เข้ามาดูกันนะ
นะครับ
เฮียปี๊ดบอกว่าสวัสดีครับพี่คิมลุงหมูครับบอกสวัสดีครับผม
แฉะมาแล้วครับสองภูใหญ่ๆ
สวัสดีครับ สะพูใหญ่ๆนะเดี๋ยวมากินกันก้านยาวนี้มาจากทางภาคใต้นะครับ ของสวนคุณบิวนะ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นอย่างไรบ้างในค่ำคืนนี้นะครับในค่ำคืนนี้
อืม เป็นเนื้อแล้วสะใจแล้วอืมแกะดิ
ว้าว
เนื้อสวยเนื้อสวย
เนื้อสวยลุงหมูบอกเนื้อสวย
อืม
เอ้ย ทำเป็นเล่น
เดี๋ยว
จงนิดนึงนะครับจงนิดนึงนะครับผมอาจารย์ออกมาเลยอาจารย์มารอไว้เลย นี่นะครับอาจารย์รอไว้เลย อ่าคุณใจเพชรบอกลุงหมูยิ้มหน่อยครับ ยิ้มหน่อยนะ
กำลังขมักเขม้นแกะ
กำลังขมักเขม้นลุงหมูบอก กำลังกำลังฉีกทุเรียนอยู่
กำลังประคับประคองแล้ว
กับพระคับประคองอยู่แบบแกะให้สวย
ทุเรียน ทุเรียนมันห่าม
อ่าดูดูดู
ทุเรียนเพิ่งจะเริ่มสุกที่ไม่มีกลิ่นออก
ยังไม่มีกลิ่นนะครับเพิ่งจะเริ่มสุกนะ
เนื้อ แกะไม่ดีเนื้อมันจะเละเอาฮะ
เดี๋ยวไว้ในนี้เลยครับเอาไว้ในนี้เลยเอาไว้ถ่ายรูปด้วยนะครับติดไว้นี่เลยครับไม่ต้องแกะครับ แกะไว้เลยนะนี่นะให้บนจานเลยครับวางบนจานเลยครับนี่สวยๆดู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  อ่าแล้วอีกลูกนั้นเดี๋ยวแกะออกมาครับ อ่าให้ดูกันอย่างนี้สวยๆนะครับ อ่าดูเนื้อเขานิดนึง
สวยครับเนื้อดีเนื้อดี
เนื้อดีใช้ได้นะครับเนื้อมากด้วยเนื้อมากด้วยก็เดี๋ยวรอเพื่อนสมาชิก อดใจรอนิดนึงที่เราจะลองกินดูนะครับลองกินดูกับพันธุ์ ก้านยาว นะครับ แล้วก็เดี๋ยวรอติดตามอีกสองลูกนะครับก็เป็นพันธุ์ทุเรียนพวงมณี ที่ใช้คำว่าหอมหอมเลยตอนนี้นะครับ เดี๋ยวผมวางไว้เลยวางโชว์วางโชว์ใครอยากปลูกก็จัดได้เลยครับ
ก็ดี
เดี๋ยวดีครับ ก้านยาวเรามีต้นพันธุ์นะครับ นะคลาสสิกอยู่แล้วนะครับหมอนทองก้านยาวกระดุมพวงมณีนกหยิบชะนีนะครับ คลาสสิกเบญจพรรณนะครับมีแน่นอนนะครับมาซื้อได้เลย นะครับ เป็น อยู่ในกลุ่มสายพันธุ์ทุเรียนส่งออกอันดับหลักๆของประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็น ก้านยาวพวงมณีที่รีวิวคืนนี้นะเป็นสายพันธุ์หลักๆที่ เน้นการส่งออกประเทศผมมีเรื่องจะเล่าให้ฟังพอดีก่อนหน้านี้มีเพื่อนสมาชิกมาซื้อหมอนทองรุ่นโตไปนะครับเป็นเพื่อนสมาชิกจากจังหวัดตราดเอาใหญ่ วันนี้เรามีเพื่อนสมาชิกร้อยกว่าท่านดูนะครับผมจะบอกราคาทุเรียนให้ได้ฟังเผื่อบางคนยังไม่ได้ดูไลฟ์อันนั้นนะครับ ช่วงเดือนมกราที่ตัดลูกนะครับเพื่อนสมาชิกเราที่จังหวัดตราด ขายหมอนทองนะครับ
อืม
ส่งลงลงซื้อนะ หมอนทองลงซื้อนะผมบอกราคาหนึ่งเท่าไหร่รู้ไหมครับ หนึ่งร้อยแปดสิบบาทลงซื้อผมบอกตรงนี้เลยครับพูดปากๆเลยนะครับแล้วก็ กระดุม กระดุมช่วงที่ผ่านมาช่วงมกราที่จังหวัดตราดตัดลงรับซื้อนะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า กระดุมหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าหมอนทองหนึ่งร้อยแปดสิบอันลงซื้ออ่ะคุณคิดดูดิ แล้วก็อันนั้นคือมีดแรกนะมีดแรกนะครับ มีดสองเขาบอกว่าหมอนทองเนี่ย มัดจำไปละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซื้อช่วงเดือนมีนาซื้อที่หนึ่งร้อยหกสิบห้าบาทต่อกิโลนะครับ ตอนนี้ นี่ผมบอกราคาที่จังหวัดตราดขายเลยนะตอนนี้นะ เดี๋ยวเราก็เราออกเช้ากว่าเขาเราออกเช้าครับเราอดใจรอนิดนึงแต่ที่แน่ๆตอนนี้ผมรู้ราคาแล้วว่าหมอนทองอยู่ที่ ช่วงมีนาคมนะครับทางตราดที่ลงซื้อเขาแล้วนะครับมัดจำไว้เนี่ย กิโลละหนึ่งร้อยหกสิบห้าบาท แต่ผมพีคมากกว่านั้นก็คือต้นมกราเขาขายโลร้อยแปดสิบ พีคมากครับหมอนทอง ลงรับซื้อนะครับ แต่คืนนี้เรามากินก้านยาวกันเรามากินก้านยาวกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง แค่นี้พอมั้งครับลุงหมูจะได้กระชับไลฟ์หน่อยดึกละนะครับ
วันนี้เขาแค่นี้
เอาเราลองแกะมาดูนิดนึงครับลุงหมู ให้เพื่อนสมาแอดมินถ่ายรูปนะลุงหมู มองกล้องหน่อยครับ ขมักเขม้นนะวันนี้ ไม่ใช่เลยนะครับดึกหน่อยไม่ใช่เลยนะครับลุงหมูดูมวยอยู่นะครับ
โอ้ย
<laughs> มวยมวยเพิ่งจบ
ไม่ได้นัดกันครับไม่ได้นัด
ไม่ได้นัดกัน <laughs> นัดกันครับ ผมก็เลยบอกเออผมก็มาพอดีนะต้องจริง
ไม่ได้
พอดีมีธุระ
ไม่ได้นัด
มามาดึกหน่อย นะครับเลยไม่ได้บอกลุงหมูว่าวันนี้เราจะมีทุเรียนมานะครับก็ หมูก็ดูมวยนะผมก็เลยไม่กล้าขัดนะกำลังคู่เอกอยู่ <laughs> คู่เอก
ไม่ได้นัดกัน
ก็เลยบอกอ่ะลุงหมูดูมวยเสร็จนะครับก็มาไลฟ์ดูกันครับ
ยังไม่เสร็จนะครับมวยอีกตั้งหลายคู่
มวยหลายคู่นะ นี่นะผมจะให้ทุกท่านดูนะครับอันนี้จากสวนของ คุณบิวที่อันนี้ทุเรียนจากทางภาคใต้นะครับทุเรียนจากภาคใต้ดูเนื้อดิ ก้านยาว ชิมเลยไหมครับนี่ดูเนื้อดูเนื้อหูเนื้อมากนะเนื้อมากนะ
ลงเลยได้เลย
ขออนุญาตชิมชิมเลยนะครับ
ชิมได้เลย
อืมละมุนละมุนนะ
อืม
อืม อ่ามีคนสั่ง กดรูปร้องไห้มาด้วยครับคือไงครับเนี่ย กดกดสติ๊กเกอร์ร้องไห้ หิวใช่ไหมครับอ่ามีคนหิวนะบอกได้เลยนะครับว่า คืนนี้เราอิ่มแหละ <laughs> ใครไม่กินต้องอดใจรอไว้ก่อนนะครับผม
นั่นดีครับ อืม
อืม โอเค
โอเค
โอ้ผมพูดเลยนะว่าแบบมันมันเยอะมากจนผมแบบ มันดึกแล้วด้วยอ่ะ
อืม
ผมว่าไงบ้างครับเดี๋ยวลองบรรยายนิดหนึ่งใช้ได้นะ
เนี่ย
ลูกนี้ถือว่าเนื้อเยอะด้วยนะ
มันเยอะ
ดูเนื้อดิ
การยามจะได้ความมันเยอะหน่อย
ความมันเยอะหน่อยอ่า
มันมันน่าดู
มันน่าดู
มันหวาน
มันหวานนะครับ คุณหนูบุญมาบอกสวัสดีครับลุงหมูนะครับคุณต่ายบอกว่าอยากกินครับผม
อร่อยมาก ครับสวัสดีครับ อร่อยครับเนื้อเป็นก้อนเลย
เนื้อเป็นก้อนนะโอ้โหบอกได้เลยว่า จิตจานมากนะครับจิตจานมาก ก้านยาวนี่คลาสสิกอยู่แล้วนะ ถ้าคุณเป็นคนชอบกินก้านยาวสิ่งที่เราจะรู้จากคุณก็คือ คุณเป็นคนชอบกินมัน มันนำนะครับพอก้านยาวเนี่ยคำปากเข้าเข้าปากคำแรกคือมันเลย มันนำนะครับนี่คือ character ของ ก้านยาวนะครับ
มัน
โอเคต่อไปเลยเราจะไลฟ์ที่พวงมณีเลยเพื่อกระชับไลฟ์
หวานมัน
หวานมัน
เพื่อกระชับไลฟ์นะครับ เนื้อสวยเนื้อมาก ดูดิคุณดูเนื้อเดี๋ยวโหนี่ อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย ดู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  นี่นะครับ
มันนำหวานตาม
ผมพูดเลยว่าใครที่กำลังจะนอนนะ คุณต้องแบบท้องร้องแน่ๆเลยแบบโอ้โหแบบ
เนื้อมันเยอะ
คืนนี้นอนไม่หลับอ่ะผมบอกเลยเลย กระสับกระส่าย
ฉันอยาก
นะอยากจะกินทุเรียนจริง
มันดิบดิ
ๆอ่า
อืมอร่อยอยู่ก้านยาวฮาวายรุ่นนี้
โอเคครับ กลับไปเราไลฟ์เลย อืม เอาหลบให้หน่อย แอดมินหลบให้หน่อย ต่อไปนะครับพวงมณีเลยครับ พวงมณีนี่กลิ่นออกแล้วนะ
อืม
อืม ผมว่าไงบ้างครับ
แต่ปากเต็มคำเยอะเลยนะ
เต็มปากเต็มคำนะครับ
ลูกใหญ่เนื้อเยอะ
ลูกมันใหญ่ต่อไปพวงมณีครับผม สุดยอดห้าเบญจพรรณหลักส่งออกของประเทศ ก้านยาวพวงมณีในคืนนี้นะครับ
โอ้
นี่
ผมนี้ผมนี้ แทงไส้ก็แตกแล้ว
เดี๋ยวดูนะลุงหมูบอกแทงไส้
อย่าอายนะ
พูดนิดนึงครับแทงไส้คืออะไรครับ
นี่ไง
แทงไส้คืออะไรเดี๋ยวคนไม่เข้าใจ
นี่ไง แทงนี่ไงเพราะว่ามันสุกแล้ว
มาสุกแล้วแทงเข้าไปเลย
อืม
จากนั้นบิดออกไหมเนี่ย
ออกเลย
ออกนะ
แทงในกรงภูมันอ่ะ
แทงตรงพูนะครับ
มันจะเป็นไงอ่ะ
บิด
อืมดูเนื้อดูอะไร
อ่ามันสุกมากครับมันสุกมาก
เม็ดอยู่นี่เนื้อ
นี่ครับ
นี่
มันต้องกรีดอะไรแทงไส้ครับ
โอ้โหดู ผมวันนี้ไม่ต้องพูดถึงสีซะก่อนเอามาวางทั้งลูกเลยครับเอาวางทั้งลูกเลย
สีก็ สีมันจิจ้าดอยู่แล้วพวกนี้ เนี่ยครับ
นี่คือพันธุ์ทุเรียนพวงมณี
ลูกนิ่งๆ
นะครับ
แล้วแคป
สายพันธุ์ชื่อดัง สายพันธุ์ชื่อดังนะครับผมใช้คำว่าถ้าคุณเป็นคนที่อยู่ในวงการทุเรียนเนี่ย ถ้าไม่รู้จักสายพันธุ์ทุเรียนสายพันธุ์นี้นะ ถือว่า คุณไม่ใช่ตัวจริงนะ <laughs> จริง เพราะสายพันธุ์ทุเรียนพวงมณีนี่เป็นสายพันธุ์หนึ่งในตระกูลส่งออกของประเทศนะครับ อยู่ในตระกูลหนึ่งในตระกูลส่งออกของประเทศนะครับ
อืม
อ๋อ
ผมพูดนิดนึงก็คือพวงมณีนะครับก็ ประวัตินะครับอันนี้ผมอ่านมานะ จริงจริงเท็จไงไม่แน่ใจนะแต่อ่านมาเขาบอกว่าสมัยก่อนนี่เขาประกวดแข่งทุเรียนกันเนาะ คุณลุงคุณลุง แฟนคุณคุณยายพวงมณีนะครับก็บอกว่า ผมจำชื่อไม่ได้นะนี่คือผมก็เกริ่นเกริ่น
มัน
เท้าๆเล่าเล่าความให้ดูนะครับว่า
เนื้อเยอะดิ
ก็เอาไปแข่งประกวดบ้างนะครับก็เอาไปประกวดนะแล้วมันชนะตลอดเลย
ฮาวายแบบเนื้อเกิน
มันชนะตลอดเลยนะครับแล้วเขาบอก คุณจะชนะอย่างนี้ไม่ได้นะคุณต้องมีชื่อสายพันธุ์นะอ่าอะไรเอาไว้ผมผมเติมนิดนึงนะคุณต้องมีชื่อสายพันธุ์นะ
ไม่รีบไม่ไปอ่ะ
แล้วด้วยความน่ารักนะครับ ก็เลยคุณลุงบอกว่าเดี๋ยวตั้งชื่อพวงมณีนะครับชื่อภรรยานะ ก็มันก็เลยเป็นชื่อที่มาของสายพันธุ์ทุเรียนนี้นะครับผมเข้าใจว่าคุณยายพวงมณี ยังอยู่นะยังแบบ เพจพวงมณีครับก็จะทำเป็นกึ่ง ทุเรียนพวงมณีแล้วก็มีรีสอร์ทเป็นรีสอร์ทในตัวถ้าเขาถ้าประมาณนั้นนะที่ธุรกิจที่ของสวนพวงมณีทำนะครับก็ผมก็เห็นชาวต่างชาตินอนแล้วก็ใต้ต้นทุเรียนพวงมณีแล้วก็ดูกินทุเรียนกันนะ ถือว่าเป็น ชอบมากชอบมากนะครับ ก็เป็นสายพันธุ์ที่เพิ่งขึ้นทะเบียนสายพันธุ์ด้วยนะครับ ตกใจสิท่าทุกคนอ่านคนดูเอ้ยนี่เรากินกันมานานแล้วเพิ่งขึ้นทะเบียนเหรอใช่ใช่ครับ คือคือกินแล้วก็ส่งออกเยอะมากนะแต่เพิ่งจะขึ้นทะเบียนว่าเออมันจากของประวัติให้เขานะครับ พวงมณีก็ไม่นานน่าจะหกหนึ่งหรือหกสองนี่แหละนะ ผมขออภัยที่ผมจำปีไม่ได้ เพิ่งขึ้นทะเบียนใหม่ๆเลยครับ นี่คือทุเรียนพันธุ์พวงมณีให้ดูใกล้ๆครั้งหนึ่งสีของเขาแบบนี้เดี๋ยวเราชิมเลยครับน้องหมูหยิบขึ้นมาชิมเลยไม่ต้องผ่าเม็ดหรอกนะ
ผ่าละ
นี่นะดูดูดูความร่อนดูความร่อน
แล้วดีแล้วตรงนี้
ดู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  ดูครับดูครับดูครับดูดูดู เห็นไหม สีเข้มน่ากินมากผมบอกเลย สีเข้มโคตรเลย
เนี่ยครับบอกแล้วไงครับไม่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 ต้องไม่ต้อง
ฉีก นี่ฉีกทุเรียนนะ
แค่กดแค่กดก็ออกแล้วเขาเขามันสุก
กดก็ออกนะ
อืมเขามันสุกแล้ว
ชิมเลยครับชิมเลยผมอยากชิมแล้วผมจะกินเม็ดใหญ่เม็ดเล็กเนี่ย
เอาเลยก็ชิมไปเลย
กินเม็ดนี้แล้วกันนะ
อืม
ผมขออนุญาตกัดกัดนะครับคือ character ถ้าคุณกินพวงมณีอยู่แล้วคุณจะดูให้ผมดูให้ดูในใกล้ๆ อันนี้คือกินออกแล้วนะ
กินฉุนจึกแล้วครับงอมแล้วฮะจะ
อือหือ
งอมสุดๆแล้วครับ งอมมากๆเม็ดโตแต่เนื้อแยะบางบางบางเม็ดก็มีเม็ดลีบครับ
พวงมณีเนี่ยเม็ดเขาจะโตนิดนึงนะ อ่า
อันเดียวโตโตโตทั้งลูกครับบางลูกก็ลีบเนี่ยอย่างเม็ดเนี่ยมันก็เม็ดลีบ
อ่า
นี่เม็ดติ๊กนี้ก็เม็ดเดียว
เห็นไหม เห็นไหมเม็ดลีบนะครับแล้วก็มีเม็ดโตที่ผมกินนะแต่เนื้อเยอะ
เม็ดนิดเดียว นะ เนื้อมันมากครับ
แต่เนื้อมาก
นี่มันงอมแล้วฮะเนี่ยงอมยังเหนียวอร่อยฮะ
อือหือ
อืม
ยังเป็นรูปทรงที่ถูกต้องนะ
อืม
ทรงยังได้นะครับ
หวานเจี๊ยบเลยหวานมันอร่อยหอม เนื้อมันจะละเอียดหน่อย
อ่าคุณทุเรียนออร์แกนิกบอกว่า ขอเลื่อนส่งทุเรียนไปกลางเดือนนะคะไม่ค่อย จัดยังไม่ตัดค่ะได้เลยครับ อันนี้เขาบอกแฟนผมนะคุณเหมียวนะครับ ได้เลยครับ <laughs> เอาให้พีคเลยครับเอาให้พีคเลย
อืม นี่ไม่รีบนะ ไม่รีบ
อ่านี่อันนี้มีเม็ดลีบด้วยนะคุณลุงหมูกินเมื่อกี้อันนี้คือเม็ดโตนะครับ คือพวงมณีเนี่ย รสชาติเนี่ยนะพูดต้องพูดทุ่มพูดอะไรนะครับว่า
ว่าดูแลดูแล
ถ้าตัดพีคอะรสชาติพีคนะ มันเป็นสายพันธุ์หนึ่งที่โอ้โห กินแล้วแบบว่าอดใจไม่ไหวนะครับ แต่พวงมณีเนี่ยต้องกินหลายลูกหน่อยนะสำหรับคนที่ชอบกินเยอะๆเนาะ
ครับ ลูกไม่โตครับมันทานได้
อืม
ตุก
อื้อหือ
แล้วคน อ่ะครับลูกนี้เล็กกว่าลูกนิดหน่อยนี่ก็นี่ก็เจาะก็ระเบิดแล้วครับตะตูจะแย้มแล้ว
อื้อหือ ขออภัยที่ผม เดดแอร์เงียบไปเมื่อกี้นะครับคือเมื่อกี้พยายามจะกิน
ลูกนี้
พันธุ์ทุเรียนลูกทุเรียนพวงมณีอยู่
นะสองลูกเนี่ยงอมทั้งสองลูกครับแค่เจาะก็แตกแล้วครับเจาะก็งัดได้แล้ว
เอ่อมีความเป็นครีมมากนะครับ
ครีมครับรสชาติหวานจัด
ลูกนี้
ตรงนี้
หวานคำแรกของคุณเลยนะคุณจะรู้สึกหวานแบบ
หวานเข้มข้นหอม
หวานอ่าใช่หวานเข้มข้นหอมแล้วก็
หัวหอมออกทุเรียนเลยฮะ
เนียนเนียนเส้นใยไม่เจอเลยอ่ะนิดเดียวจริง
นี่ครับไหม ลูกไม่โตแต่ก็มีแต่เนื้อนะฮะ
ดูดูดู
ผมแตะใส่จานแล้วกัน
ดูดูดูโอ้โห
ลูกนี้ใส่บาตรเช้าแล้วกัน
ลูกนี้ใส่บาตรอ่าโอเคผมไม่แตะต้องนะครับลูกนี้
เป็นทานลูกนี้เพราะเนื้อมันดีมาก
นะให้หลวงให้หลวงพ่อนะ
ให้หลวงพ่อฉันพวงมณี
ให้หลวงพ่อฉัน เดี๋ยวภูเดี๋ยวจานนี้นะครับ ทำบุญทำบุญนะครับจานทรายกล้องนะครับทำบุญ ให้ดูนะครับ ให้พระอาจารย์นะครับได้ได้ฉันทุเรียนดีๆนะครับ อ่าชุดนี้ทำบุญครับ ชุดนี้ทำบุญหมดแล้วใช่ไหมครับเหลืออีกหน่อยเดียว
ยัง
เหลืออีกหน่อยหนึ่ง
เยอะแยะอีกหน่อยก็แนะนะเนื้อเนี่ย
ต้องบอกว่าปีที่แล้วพระอาจารย์นี่น่าจะเป็นพระองค์หนึ่งในประเทศเลยนะครับที่กินทุเรียนมากที่สุดอ่ะ ผมพูดเลยนะ
ฉันทุเรียนมากที่สุดครับเพราะเราจะใส่บาตรตลอดเลยครับ
ทุเรียนที่เราเอามารีวิวเราก็จะมีอยู่ลูกที่รีวิวและก็ลูกที่เอามาใส่บาตรนะครับ พระอาจารย์ที่ดูแลบิณฑบาตที่สวนหลวงปู่ประตุ้ยพันไม้เนี่ยผมพูดเลยนะ น่าจะเป็นพระอาจารย์ที่เรียนมากกว่าร้อยสายพันธุ์นะ เรากินเรากินพันธุ์ไหนพระอาจารย์กินพันธุ์นั้นน่ะจริงๆกินจะ
อืม ฉันพันนั้นนะฮะ
ใช้คำว่าพระอาจารย์บอกอาจจะแบบมีมีเอือมอ่ะ <laughs> มีอยู่มีอยู่ครั้งหนึ่ง มีอยู่ครั้งหนึ่งผมก็ลุงหมูนี่ รีวิวทุเรียนแบบประดังกันมากประดังจนแบบว่าใส่กะละมังอ่ะใส่กะละมังแล้วเราลุงหมูมานั่งกวนอ่ะ <laughs> กินไม่หมดอ่ะ
กินไม่ทันครับ
ลุงหมูมานั่งกวนแล้วก็ขูดซังขูดซัง ขูดซังแล้วก็เอามากวนกวนเป็นกี่วันครับสองวันนะ น่าจะวันนั้นนะลุงหมูแบบกวนแบบเคี่ยววันสองวันแล้วก็มาเอามากินทุเรียนกวนโอ้โหคราวนั้นแบบ
เดี๋ยวกันยาวใส่ปู
เมื่อประมาณสักปีสองปีที่ปีที่แล้วปีก่อนหน้านี้โหเป็นทุเรียนที่แบบอลังมากนะครับแบบกินกันเยอะมาก กินกันแบบว่าต้องเอามากวนอ่ะกินไม่หมดนะครับกินเยอะจริงๆ แล้วเราก็จะรู้รสชาติทุเรียนทุกๆปีเลยว่าเอ้ยปีนี้อากาศแบบนี้นะทุเรียนมันจะมีเออรสชาติแบบนี้สวนไหนที่แบบทำอร่อยโอ้ยสวนไหนมันโคตรเทพเลยนะ ปีที่แล้วนะครับสวนไหนที่ทำทุเรียนอร่อยนะชมเลยนะ โคตรเทพเลยนะเพราะปีที่แล้วมันแรงมากปีที่แล้วมันแรงมาก นะครับ
ต้องเอาเอาก้านยาวผสมหน่อยมันน้อยไปลูกมันเล็ก
อ่าก้านยาวผสมแล้วก็พูงนะ
อืม
นี่ดูดูดูโอ้โหดูดูคุณ ผมเทียบสีก้านยาวกับพวงมณีนิดนึงนะครับนี่ที่เราจะไปบิณฑบาตเช้าพรุ่งนี้
เอาไม่ใช่มีจำบาทครับมาใส่บาตร
อ่าใส่บาตร <laughs> ที่เราไปใส่บาตรขออภัยครับ
พระพระเดินบาตรทุกวันอยู่แล้วครับ อืม
แหมผมก็
เดี๋ยวเอาไว้ตรงกลางเนาะ
นี่
นี่
อันนี้ครับ
นี่ได้แล้ว
ใส่บาตรเช้านี้นะครับ
ได้แล้วครับใส่บาตร
ใส่บาตรนะครับ
กันยาวเม็ดหนึ่ง
อันนี้เรากิน
กันยาวปูหนึ่ง
สวยๆครับทุกท่านก็คืนนี้ต้องขออภัยด้วยที่ทำให้หลายๆท่านที่ชอบทุเรียนนอนไม่หลับนะครับ แล้วก็ใครมีทุเรียนอยู่ในตู้เย็นผมแนะนำว่าคุณ เอ่อ ออกมากินเลยนะ <laughs> ออกมากินเลยอย่ารีรอนะตอนคืนนี้นะครับ ลุงหมูฝากสรุปนิดนึงสิครับก่อนจบไลฟ์ละ
ครับสนใจมาได้เลยครับที่สวนลุงหมูประตูพันไม้ครับ
เอาพูดพูดถึงสองสายพันธุ์นี้ก่อนว่าก้านยาวกับพวงมณี
ไม่ต้องพูดถึงครับสองสายพันธุ์นี้สุดยอดอยู่แล้วครับคุณมามาที่ลุงหมูต้อนรับซื้อไปปลูกได้เลยครับพวงมณีก้านยาวมันสุดยอดของทุเรียนอยู่แล้วครับ ปลูกได้เลยครับเพราะเป็นอ่าเป็นผลไม้ที่ส่งออกนอกหมดเลยครับสองสายพันธุ์นี้ครับ รักษาผิวให้สวย เนื้อให้ดีตัดให้แก่โอ้ราคาดีมากครับ
ขอบอกเบอร์นิดนึงครับผม
ครับเบอร์ก็ศูนย์ แปด หนึ่งนะครับเจ็ด หก หนึ่ง สี่ ห้า เจ็ด ห้าครับศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หก หนึ่ง สอง สี่ ศูนย์ หนึ่งนะครับเบอร์ที่สามก็ศูนย์ แปด เก้า เก้า สาม เก้า สอง หก สาม ห้านะครับสนใจมาได้แล้วครับผมมาถามก่อนก็ได้ครับหรือจะจะมาเลยก็ได้ครับตั้งเพื่อนมาได้เลยครับ
สวนเปิดทุกวันนะครับ
ครับไม่มีวันหยุดครับ
ไม่มีวันหยุดนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ดูไลฟ์นี้นะครับก็เดี๋ยวจะไปใส่ใน YouTube Channel ด้วยนะครับแล้วก็ มีหลายๆโพสต์มากนะครับที่ช่วงนี้เราทำกิจกรรมทำสวนนะครับแล้วก็หรืออะไรหลายๆอย่างนะครับก็ อาจจะไม่ค่อยได้อัปเดตนะครับหรืออัปเดตกันบ้างนิดหน่อยนะครับเพราะว่าช่วงนี้ งานหลังบ้านเยอะครับ <laughs> หลังบ้านเยอะค่อนข้างจะยุ่งพอสมควรนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ดูไลน์นี้แล้วก็ขอบคุณเพื่อนสมาชิกทุกๆท่านที่เดินทางมาในวันนี้นะครับแล้วก็ที่ดูไลน์นี้อยู่ถ้าคุณสนใจคุณมาได้เลยครับสวนเราเปิดทุกวัน เราลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้ครับอยู่ที่จังหวัดจันทบุรี แล้วพบกันครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ